ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูไม่ใช้น้ำมันนะ ไม่ใช้ผงชูรสด้วย วันนี้จะมาทำมะเขือยาวผัดกะเพรา อ่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำเปล่า เช่นเคย รอเดือดสักครู่หนึ่งอ่ะ น้ำเริ่มเดือดก็ใส่พริกกระเทียม โขลกพอหยาบ รอให้มันหอมสักครู่หนึ่งนะครับ พอหอมแล้วนะครับ ผมก็จะใส่อกไก่ อกไก่ก็ถือเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนเนาะ ค่อนข้างสูงเหมือนกัน โปรตีนสูงเลยแหละ ผัดให้สุกก่อน ร่างกายต้องการโปรตีนไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับ อพอสุกแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำมันหอย ลงไป แล้วก็เงินนี้ใส่น้ำปลานะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็ตามด้วยมะเขือยาว เอาไปหั่นแช่น้ำเกลือนะครับ แล้วก็ผัดให้สุก สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ ผัดให้สุกเลย โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย ปิดแก๊สได้เลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มะเขือยาวผัดกะเพรา ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ